ขอชิมก่อนนะ
ชิมเลย อื
อืม
ม
แซ่บ
อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยมาก ๆ ของโปรดเลย
คุณน่ะมาเด้อ มาเด้อตำบักหุ่งแซ่บ
ผักชีลาวก็มีนั่น
วันเกิดใครวันเกิดหัว
Happy birthday to you.
อ้าววันเกิดหัว
ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมหายหน้าหายตาไปหลายมื้อเนาะ น้ำก็ยุ่งเด้อจะยุ่งยุ่งหลายกับการที่แบบทาสีบ้านใหม่ หลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะ น้ำก็ขอโทษนำเด้อจ้ะที่หายไปหลายมื้อน้ำว่าอีกประมาณบ่ถึงหนึ่งเดือนก็คงจะเสร็จเนาะเพราะว่าข้างในบ้านก็เหลืออีกห้องหนึ่งที่ต้องเฮ็ดไอ้พรมเนาะจ้ะ carpet เนาะ แล้วก็ตอนนี้หลังบ้านแฟนน้ำก็เริ่มโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วโปรเจกต์นี้ก็อีกบ่กี่มื้อก็อาจจะ น้ำว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะเสร็จนะจ๊ะ แฟนน้ำก็เร่งมือหลายเลยจ้ะเพราะว่าเราอยากให้มันแล้วให้มันเสร็จเพราะว่าเราสิได้พักผ่อน อันน้ำสิมาออกไปถ่ายคลิปหรือว่าออกไปเฮ็ดอีหยังจังซี่น้ำก็สงสารสงสารแฟนน้ำที่แกต้องแบบเฮ็ดคนเดียวจังซี่นะ น้ำก็ซอยจับซอยจับไม้จับหยังเราอยากให้น้ำซอยหยังน้ำก็ซอยเนาะจ้ะอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันเนาะขออนุญาตปรับปรุงบ้านให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะน้ำก็คิดฮอดทุกคน อยากมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ <laughs> เบิ่งคลิปเก่าไปก่อนหลายๆคนก็บอกว่าพี่น้ำรอคลิปหนูดูคลิปเก่าใกล้จะหมดแล้วน้ำก็เนาะช่วงนี้น้ำก็ขออนุญาตปรับปรุงบ้านก่อนเนาะน้ำก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆ หลังจากที่บ้านเสร็จแล้วเนาะจ๊ะช่วงนี้ก็เฮ็ดบ้านให้มันแล้วก่อนจะได้แบบเออเสร็จไปหนึ่งอย่างเพราะว่าบ้านนี้ก็บ่ บ่ได้สิแบบว่าการตกแต่งบ้านเฮ็ดอิหยังบ้านน้ำก็บ่ได้เฮ็ดซุปีทุกปีเนาะจ๊ะไม่ได้ทำทุกปีเนาะนานๆทำที แล้วก็แบบว่าคือจังแบบเฮ็ดใหม่ เกือบเบิดสู่ห้องเนาะจ๊ะพี่น้อง โอเคบ่โดนว่านานมื้อนี้น้ำสิพาไปไหนวะติวันนี้น้ำจะพาไปเที่ยวบ้านพี่ใจเด้อจ้ะถ้าใครจำได้เนาะพี่ใจที่ไปเก็บเห็ดน้ำเคยไปกินราดหน้าบ้านพี่ใจหลายรอบเนาะ ก็เป็นบ่แม่นปาร์ตี้ดอก ก็เป็นเชิงปาร์ตี้ล่ะไปปาร์ตี้อาหารไทยเนาะจ๊ะตอนนี้น้ำก็สิเตรียมของเลยจ้ะเพราะว่าน้ำเฮ็ดวุ้นทำวุ้นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยจ้ะ จนเกือบเที่ยงคืนสิได้ไปนอนเพราะเพราะหยังน้ำลืมว่าน้ำต้องเฮ็ดวุ้น นั่นแหละโอเคเราก็มาเอาวุ้นใส่ตะกร้ากันก่อนพี่น้องจ้ะ น้ำเฮ็ดไปแต่เมื่อคืนเด้อจ้ะเห็นบ่ เฮ็ดจังได๋ ขี้คร้านไปถ่ายอีก อัน รอบที่แล้วเฮ็ดหน่อยโพดมีคน complain เพราะว่าเอาไปวางแป๊บเดียวเบิดเบิดเกลี้ยงเลยเนาะ รอบนี้น้ำเฮ็ดน้ำเฮ็ดสองชุด จะได้พอกันกินเลยจ้ะ รอบที่แล้วบ่พอกัน นี่ก็ ของฝากเล็กๆน้อยๆ ของฝากเล็กๆน้อยๆ เห็นไหม โอเคพี่น้องจ๋าออกเดินทางกันเลย พลุงพลังน้ำก็ได้รถจอดเต็มเลยสาวๆเข้ามากันแล้วเอาไม้แทงหัว ไปไปเข้าไปน้ำกันเลยจ้ะ โอ้อากาศดีมากเลย อากาศดีมากเลย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
Come on come on come on คนสวยมาแล้ว คนสวย
อุ้ยอ่ะ
โอ้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปวางไว้เลยเดี๋ยวหมดต้องต้องแบ่งไว้ต่างหากนิดนึงนะสำหรับพี่คนนึง
<laughs> พี่ใจชอบ
พี่เอาไว้ตั้งห้าอันของโปรด
ในกล่องก็มี
เหรออุ้ยงั้นพี่เอาไว้สิบอันเลยแล้วกันนะงั้น
ใช่ ได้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 โอเค
Thank you thank you for เอ่อวุ้นเนาะวุ้นมะพร้าวน้องสาวทำมาให้ค่ะ ของโปรด
อ๋อ อ๋อ
อืม thank you so much
มากันแล้วสาวๆน้ำพลุงพลัง
มาแล้ว อุ้ยเดี๋ยว
นี่อันนี้เราลวกตรงไหนดีคะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
อ้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปหน่อยนะอุ้ยแม่ค้าส้มตำแม่
สวัสดีค่ะ
คือแซ่บแท้
แซ่บแซ่บแซ่บ มาแซ่บนำกันเด้อ
ไปใส่กันเบิด
น้องน้ำพี่
มาน้ำกันเด้อเอา
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะขอไว้สัก
แซ่บจ้าแซ่บแซ่บแซ่บ
ขอไว้
คุณอ่ะอู้พี่
อย่าว่าอย่างงู้นนี้เลยนะขอ
พริกขี้หนูยาว
ในกล่องก็มีพี่จิ๊บ พี่จิ๊บปลูกเองเหรอคะ
อันนี้ก่อน
ค่ะ
โอ้โหพริกเป็น
เอามาเป็นสวน
โน่นดูดูเต็มเลย
เออ น่ากินกับอะไรนะ กินกับไส้กรอกอีสานน่ะกรอบๆกัด
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยำยำยำแหนมนะ
น้องน้ำ
ยำแหนมใช่ไหม
ขอขอสักสิบอันนะ
เอาเลยเอาเลยพี่จิ๊บเอาป่ะ
อะไรคะ
วุ้น
ขอไว้สิบอันเพราะว่าเดี๋ยวหมดเร็วเพราะว่าไอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอชิมหน่อย
หมดเร็วมาก
เอาชิมให้หน่อยยังไม่ได้
ขอชิมหน่อย ป้อนนะ
ล้างมือหรอบ่
อันหมดอันเลยบ่ ล้างแล้วล้างแล้วมือสะอาดอยู่เมื่อกี้
เปิด
เข้มดีด้วยเหรอ
ล้างแล้ว
เข้มดี
เค็มกำลังดีไหม เฮ้ยผ่านผ่าน
เค็ม
ผ่านไหม
เค็มกำลังดี
อืม ใช่ไหมขอชิมก่อนนะ
ชิมเลยอื
อืม
ม
แซ่บ
อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย อร่อยมากๆของโปรดเลยขอบอกอืม เดี๋ยวนะ
ทำไมไม่เอาใส่กล่องจะได้ปิดหลักฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาใส่เอาคิงฟิล์มแล้วพี่ใส่ตู้เย็นไว้
อ่า
กี่อันแล้วนะน้องน้ำ
เอาไปเหอะหนูทำมาสองชุดเมื่อคืนเกือบเที่ยงคืนไหม
บอก
มัวแต่ยืนดูยืนมัวแต่ทำดอกไม้
ข้างล่างน่ารักน่ารักน่ารัก
โอ้ไปไป
เอาอันนี้
ขอชิมขอไปดูส้มตำหน่อย เอาแม่ค่ะส้มตำซิมเบิง
น้องน้ำพี่ชอบมากเลยวุ้นเนี่ยน้องน้ำพี่ชอบชอบ
เปิดเลยเด้อ
อ
อืมชอบชอบวุ้น
ืม มาเด้อมาเด้อตำบักหุ่งแซ่บๆ
นี่ผักผักชีลาวก็มีนะเดี๋ยวถ้าใครอยากจะทำอ่อม
โอ้ยอันนั้นแหละแก้มกับตำบักหุ่งแซ่บโอ้ส้มบักหุ่ง
เชิญค่ะเชิญค่ะอุ้ยแฟนบอกว่า
คำเหรอเขาเรียก
ที่นี่เห็นคนกินกันนะ
มาเด้อจ้ามาเด้อแม่ค้าย้ำแหนมเด้อเนี่ย
โอเค
แม่ค้าย้ำแหนม อันเดี๋ยวสิทำทาแกล้งเป็นแบบว่าเฮ็ดกับเขาว่าเป็น
แหนม
อ่ะมาชิมดู
ชิมโลด
นี่
ชิมเลยอู้หน้าตา
ยำแหนมเมืองนอก
ดีๆมีแต่คุณเนาะ
ยำแหนมดูหน้าตาคนยำแหนม
หน้าตาคนยำขอใช้มือนะ
ใช่โลด
มันขาดนี่อย่างวะ
เค็ม
เอา
ไม่ไม่มันขาดขาดนัว
นั่น
ไม่พอนัว
เอานัวอีกใช่ปะ
อร่อยแล้วแหละเพราะว่าถ้าใครไม่กินเค็มอ่ะ เอาขวดน้ำปลาไปด้วย
ถ้าจะกิน <laughs>
เพราะรู้ว่าใครบางคนไม่กินเค็มไง
เอาเหรอโอเค
โอเค
เดี๋ยวใส่นี้มันสวยๆหน่อย
แล้วก็เอามะนาวไปด้วยแล้วแต่คนชอบเติมมาอ่ะ
เดี๋ยวนี้ใส่มันสวย
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค
กรุณาสังเกตถุงมือนะคะ
ถุงมือ
ถุงมือดัดแปลง
เหมือนเป็นอะไรนะอ่านวมต่อยมวย อืม
ๆตัดเอานิ้วตัวเอง
<laughs>
บอกว่า
ตัดนิ้วเลย
เอานิ้วใส่ไปเลยก็บอกกินไปอะไรเนี่ย อันนี้แหนมแหนมนิ้ว <laughs> แหนมนิ้ว
แหนมนิ้ว
เอาอันนี้ไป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 นั้นนะ
ไปด้วย อันนี้หน้าตาเป็นงี้นะคะยำแหนม ยำแหนมเมืองนอก โอเค
นะ นะเดี๋ยวไป มีใบชะพูด้วยนี่พี่จิ๊บให้ดูหน่อย
ใช่
นี่ใบชะพูพี่จิ๊บปลูกเองเหรอ
ค่ะ
นี่นะคะคนปลูกใบชะพู หน้าตาอย่างนี้นะ
เก่งนะ
ปลูกผักเต็มสวนเลยค่ะพี่เขามีผักเต็มสวนมีทุกอย่างคือบ้านคนนี้ค่ะผักกะเพราถั่วพริกเอ่อโหระพา ทุกชนิด
เดี๋ยวน้องน้องน้ำเอาเอาเอาอันนี้ไปนะเนี่ย แมงลัก
ได้ได้
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันคนละนิดคนละนิด
เยอะ โอ้ยโอ้ย
น้ำมันสวัสดีค่ะ
ไม่มันมันมันต้องมันต้อง plan เที่ยวก่อน
อันนี้ใส่
ชื่ออะไรคะ
มัน ต้อง plan เที่ยว
ชื่อ ชื่อผินค่ะพอดี
แล้วเราจะไปประเทศไหนก่อน
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดโคราชค่ะตอนนี้มาดูเพื่อนๆนั่งคุยกันอิ่มแล้วก็คุยกัน
ถ้าประเทศที่เรา เอ่อไปก่อนเราต้องขอประเทศนั้นก่อน
ตามสบายนะคะ
แล้วมันจะได้เชงเก้นไปเลยแต่เราต้องวางแผน
อย่าไปสนใจมัน
ฝีมือพี่ผิน
ใช่ใช่
พี่เก่ง
ขนมเส้น
หยางเกี่ยวกับหนูอีก
รสติดแห้ง
จะเป็นบอก
อร่อยอร่อย
เป็นบอก
น้องเมย์
หมูมันแห้ง
ลง
เดี๋ยวจะไปเอาเก้าอี้นะมานั่งอีกมัน
ยังสิเป็นลม
อันนี้อร่อยมาก
มีเก้าอี้สีเหลืองนะ
ปลา
ชิมดู
น้ำไหมอ่ะ
อร่อย
โอ๊ยรัดรัด
เอากิบมาอยู่เด้ กิบอยู่ในกระเป๋า ซิมก่อนสิเป็นลมเบิ่งมือสั่นงาง
ใส่น้ำอีกอันบอกพริกบอกกันว่าเผ็ดเนี่ยพริกนี่เผ็ดเผ็ดพริกพริก
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อเบิ่ง
นี่
โอ้
แอปเปิ้ลอยู่ในท้ายรถนะเดี๋ยวค่อยเอาออกมา
จ้ามามา ยกของ
เขาจบเอาไว้
เขาไม่เห็นหรอก
เขาไม่รู้หรอกนะพี่นะ
จ้ะ
ก็ไปนั่งไกลแค่บ้านนี่
มือสั่น
มานั่งใกล้ๆกันได้พี่ยังไง
มันสอบมันสูง
นั่งทับหัวพี่บุ๋ม
มันสูง
อ่ะนี่น้องวี
มือสั่นอีหลีเด้บ่ได้บ่ได้เว้าเล่น
ผมก็หาหมอนนั่งเอง
ไม่มันสูง มันกินยากด้วยแหละ
ค้ำหัวผู้ใหญ่
ไม่ไม่ไม่หรอกมัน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 
มันย้อนมันถ่ายรูปเด้นี่เพิ่นนอนเอเลียน
กินยาก
ตอนถ่ายรูปไม่เกรงใจใช่ไหมให้นอนที่พื้นใช่ไหม
เออหมาชอบเด็กนะจะได้ปล่อยเลยเพราะเขา exciting ไง
แต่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 ว่า เออไอ้นั่นน่ะนะ ถ้าไปยุ่งมันมากหมารำคาญเดี๋ยวหมากัดนะรัดเพราะหมาที่บ้านอ่ะ
โอ้ยมือสั่น
เล่นได้แต่ก็ยุ่งมากนะมันมันโมโหมันรำคาญ
มาเด้อคำโอโอเลย
อืมอย่าไปแย่มันอ่ะ
Happy birthday
to you
วันเกิดใครวันเกิด
Happy birthday dear Nana Happy birthday to you
มาได้ขวัญเลย มาได้คนเลย
ไม่รู้เรื่อง ต้องใครเฉย
ร้องไห้ร้องไห้ทำไม
ของคนที่ไม่ได้ใช้หรอก นอกจากเออนานๆทำปาร์ตี้
คนสวยกินเค้กไหม
ไม่ค่อยมีมาแถวบ้านใกล้ๆเพราะบ้านที่มันไกลกว่าเพื่อนเนี่ยนะอยู่ไกลกว่าเพื่อนใครไปก็ลำบาก
บ้านใจตรงกลาง
ใช่
บ้านพี่ใจสะดวกสะดวก
สะดวกจริง
โอ้
กึ่งกลางเหรอพี่บ้านพี่
นะ ใช่สะดวกสุดนะ
มีมีเฮลิคอป
พูดว่าอะไรนะ พี่จิ๊บว่าอะไรนะใส่แว่น
ปิดปิดรอยยับ
ปิดรอย ปิดปิดรอยยับก่อนนะสัน
เดี๋ยวใส่ปิดเดี๋ยวพอถ่ายรูปบอกปิดรอยยับ
ปิดเลยยะ
เดี๋ยวขอเชสเชสเชสค่ะโอ้ยเชียร์น้ำปากเชียร์น้ำปาก
Happy birthday.
บ่อยากบ่อยากให้เห็นท้องเลย วันนี้ถูกหลอก
Oh my god ท้อง
คอยถูกคอยถูกตัวมามาให้ร้องไห้เดี๋ยววันนี้
In the ยู เค
อีหยัง
In the ยู เค
ถูกตัวอีหยังไผ่ตัว ใครทำหนูบอกแม่มา
ถูกตัวมาอัน
เคมันต้อง
มาห้องไห้เสย อันสืบสืบขี้มูกกืดกืดมาติบ่คิด
ใครหลอกดาว
คุณ
บอกมีมา
คุณหลอกดาว
เพราะว่าเป็นลูกแบบ
คุณนั่นแหละหลอกดาว
ใครหลอกดาวบอกมีมา
อัน
มีมีไม่ได้หลอกดาวนะ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้เรื่องเลยโอ้บ่ฮู้เรื่องอิหยังเขาเซิร์ชมากินข้าวว่าซั่นว่า
สะกดเลยเนี่ย
อืมโอเคมื้อนี้ก็สิกลับบ้านกันเลยจ้ะก็
ไปละ
เพราะช่วงนี้มันเริ่มมืดเร็วขึ้นมานิดนึงน้ำก็ต้องขับรถกลับหนึ่งชั่วโมงเกือบหนึ่งชั่วโมงถึงบ้านเนาะโอเคมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตาม
ใครให้ด้วยนะจ๊ะ
<laughs> นะจ๊ะโอเคพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า